I'm walking alone, the streets are empty.
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดู Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็น SUV เจ็ด ที่นั่งรุ่นล่าสุด และยอดเยี่ยมที่สุดของ Isuzu ที่สัญญาว่าจะมีกำลังมากขึ้น เทคโนโลยีที่ดีขึ้น และความสามารถที่ทนทาน เราจะทดสอบมันทั้งบนถนนและนอกถนนเพื่อดูว่ามันสามารถทำได้อย่างที่โฆษณาไว้หรือไม่มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลย MU-X สองพันยี่สิบหก มีรูปลักษณ์ใหม่ที่โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าที่ดุดันขึ้นไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัย และการออกแบบตัวถังที่เฉียบคมขึ้น ดี แอร์ ไฟวิ่งกลางวัน ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขณะที่ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว หรือโอไฟท้ายเลดใหม่ พร้อมลายเซ็นแบบไดนามิก การออกแบบกันชนที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อมุมเข้าโค้งที่ดีขึ้น มีตัวเลือกสีทูโทนให้เลือก ถ้ามี ยี่สิบ นิ้วเพิ่มเติม เพิ่มสัมผัสที่ทนทานแต่มีสไตล์ก้าวเข้าไปข้างในและ MU-X สองพันยี่สิบหก จะให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าที่เคยหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วใหม่ เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วย Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้จอดรถได้ง่ายขึ้นเบาะหุ้มหนัง ระบายอากาศในรุ่นท็อป แผงหน้าปัดดิจิทัล จอแสดงผลที่ปรับแต่งได้ ไฟส่องสว่างรอบทิศทางและวัสดุสัมผัสนุ่ม แถวที่ สาม กว้างขวาง เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Fortuner และ Pajero Sport และลองดูสิ่งนี้สิทธิ์การชาร์จแบบไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C และแม้แต่ตัวเลือกความบันเทิงที่เบาะหลังทำให้รถรุ่นนี้เป็น SUV สำหรับครอบครัวที่ยอดเยี่ยมใต้ฝากระโปรง MU-X ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรที่เชื่อถือได้แต่ตอนนี้มีกำลังมากขึ้น สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ข้อมูลจำเพาะที่แน่นอน หากมีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดทำให้นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม บนท้องถนนนั้นเงียบและนุ่มนวลแต่สิ่งที่โดดเด่น นอจริงๆ คือการขับขี่แบบออฟโรดด้วยโหมด Terrain Select โคลนทรายหิน และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ได้รับการอัปเกรด ทำให้ SUV คันนี้สามารถรับมือกับเส้นทางที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดาย และว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นที่ภายในเบาะหนังยังคงดูเหมือนใหม่ แม้จะผ่านการเดินทางกับครอบครัวมาหลายเดือนเบาะคนขับมีรอยยับเล็กน้อย แต่ไม่มีรอยฉีกขาดหรือคราบใดๆหน้าจอสัมผัสไม่มีรอยขีดข่วนและปุ่มทั้งหมดทำงานได้อย่างราบรื่น สี่สิบห้าพัน สำหรับออฟโรดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเราลุยโคลนทราย และเส้นทางหินได้ โดยไม่มีปัญหาระบบกันสะเทือนดูดซับแรงกระแทกได้ดีแต่แข็งกว่า Pajero Sport รุ่นพื้นฐานขึ้นไปถึง สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ สำหรับรุ่นพื้นฐานขึ้นไปถึง หกศูนย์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  สำหรับรุ่นท็อป ปรับตามตลาด เมื่อเปรียบเทียบกับ Toyota Fortuner Ford Everest และ Mitsubishi Pajero Sport แล้ว MU-X คุ้มค่ากว่าพร้อมฟีเจอร์ที่มากขึ้น หากคุณต้องการ SUV ที่แข็งแกร่งอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี และเหมาะกับครอบครัว Isuzu MU-X ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่ยอด เยี่ยมมันได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นมีพลังมากขึ้น และอัดแน่นไปด้วยคุณสมบัติ ที่ทำให้มันเป็นคู่แข่งตัวจริงอในระดับเดียวกัน คุณคิดอย่างไรกับ MU-X ปี สองพันยี่สิบหก คุณจะเลือกมันเหนือคู่แข่ง หรือไม่แจ้งให้เราทราบ ในความคิดเห็นนออย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวครั้งต่อไปของเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่